Toyota Fortuner 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดนี้มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ได้รับการปรับปรุงให้ดูสง่างามและทรงพลังมากขึ้นกว่าเดิม รูปทรงตัวรถเน้นมิติที่ล่ำสันกว่าเดิม ไฟหน้า LED ทรงเพรียวพร้อมลาย signature ใหม่ทำให้รถดูดุดันแต่ยังคงความหรูหรา กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบพรีเมียมพร้อมโครเมียมเคลือบสี Smoke Black ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแต่ก็ทันสมัยในเวลาเดียวกันเส้นสายบนฝากระโปรงหน้าถูกปรับให้โค้งแบบ 3 มิติ ช่วยเพิ่มมิติความสปอร์ตและความสง่างามเมื่อรถเคลื่อนผ่านบนท้องถนน ในขณะที่กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้มีช่องระบายอากาศที่ทำงานได้จริง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ ด้านข้างของ Toyota Fortuner 2026 ยังคงความเป็น SUV ตัวจริงด้วยความสูงใต้ท้องรถมากพอสำหรับการลุยเส้นทางออฟโรด ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 18-20 นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย มาในโทนสี two-tone ให้ความรู้สึกแข็งแรงและพรีเมียมไปพร้อมกัน ซุ้มล้อมีขนาดใหญ่และหนาเพื่อเพิ่มความมั่นคงเมื่อวิ่งด้วยความเร็วสูง การออกแบบเส้นข้างตัวถังพาดยาวไปจนถึงด้านท้ายช่วยให้ตัวรถดูยาวและสมดุลยิ่งขึ้น ราวหลังคาถูกติดตั้งมาให้พร้อมสำหรับไลฟ์สไตล์ที่ต้องการเดินทางท่องเที่ยว ไม่ว่าจะติดตั้งแร็กสัมภาระหรือบรรทุกอุปกรณ์เดินทางแบบครอบครัวก็ตอบโจทย์ได้ลงตัว ส่วนด้านท้ายของ Fortuner 2026 ได้รับการปรับดีไซน์ให้ดูแข็งแรงและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไฟท้าย LED แบบ Horizon Bar ยาวเชื่อมต่อซ้ายจรดขวาให้ภาพลักษณ์ที่หรูหราและโดดเด่นในยามค่ำคืน กันชนท้ายถูกปรับใหม่ให้มีความสูงพอดีสำหรับการใช้งานจริง ไม่สูงเกินไปเวลายกของขึ้นรถและไม่เตี้ยเกินไปจนเสียเอกลักษณ์ SUV ส่วนสปอยเลอร์หลังช่วยเพิ่มการไหลเวียนของอากาศขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง ลดแรงต้านลมเพื่อให้รถประหยัดเชื้อเพลิงและทรงตัวได้มั่นคงบนถนนไฮเวย์ เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสาร Toyota Fortuner 2026 ให้ความรู้สึกหรูหราและโอ่อ่าวัสดุภายในใช้soft touch เกือบทุกจุดพอสมการตัดเย็บด้ายคู่แบบพรีเมียม หน้าจอกลางแบบทัชสกรีนขนาด 12.3 นิ้วพร้อมระบบใหม่ Toyota Smart Connect สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้แบบไร้สายหน้าปัดคนขับเป็นดิจิทัลเต็มระบบพร้อมโหมดแสดงผลที่ปรับได้ตามสไตล์การขับ เบาะคนขับและผู้โดยสารปรับไฟฟ้าพร้อมระบบจดจำตำแหน่ง ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการขับทุกการเดินทาง ภายในห้องโดยสารตอนหลังยังคงให้ความกว้างรองรับผู้โดยสารครอบครัวได้เต็มที่ เบาะแถว 2 สามารถปรับเอนได้หลายระดับเพื่อเพิ่มความสบายในการเดินทางไกล ส่วนเบาะแถว 3 ปรับและพับได้สะดวกเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ระบบปรับอากาศแบบแยก 3 โซนช่วยให้ผู้โดยสารทุกแถวได้รับอุณหภูมิที่เหมาะสม และยังมีช่อง USB Type-C สำหรับทุกที่นั่งเพื่อรองรับยุคอุปกรณ์ดิจิทัล ไม่ว่าจะเดินทางไกลแค่ไหนทุกคนในรถก็ยังรู้สึกผ่อนคลาย สำหรับระบบเครื่องยนต์ Toyota Fortuner 2026 มีตัวเลือกที่ปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มทั้งพละกำลังและความประหยัด รุ่นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรได้รับการจูนใหม่ให้แรงขึ้น และมีระบบ Mild Hybrid 48V ช่วยเสริมแรงบิดตอนออกตัวลดการทำงานหนักของเครื่องยนต์เพิ่มความประหยัดเชื้อเพลิงและยังทำให้เครื่องเดินเรียบและเงียบมากขึ้น ส่วนเกียร์อัตโนมัติ 6-8 จังหวะ แล้วแต่ประเทศ ถูกปรับให้เปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลและฉลาดกว่าเดิม อัตราเร่งที่ได้จึงตอบสนองทั้งในเมืองและบนทางไกลอย่างมั่นใจ ด้านสมรรถนะการขับขี่ Fortuner 2026 ยังขึ้นชื่อเรื่องการวิ่งทางไกลที่มั่นคงและทรงพลัง ช่วงล่างปรับปรุงใหม่เพื่อให้รับแรงสั่นสะเทือนและการโคลงได้ดีขึ้น รถจึงให้ความรู้สึกนิ่งและมั่นคงแม้เข้าโค้งที่ความเร็วสูง พวงมาลัยไฟฟ้ามีความแม่นยำขึ้นและควบคุมง่ายขึ้น การขับลุยเส้นทางออฟโรดก็ยังคงทำได้ดีด้วยระบบขับเคลื่อน 4WD และโหมดการขับแบบ Multi-Terrain ทำให้ผู้ขับเลือกได้ตามสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นทรายหินหรือโคลนรถก็พร้อมไปได้แทบทุกสถานการณ์ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Fortuner 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense Gen ใหม่รวมถึงระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยประคองกลับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน นอกจากนี้ยังติดตั้งกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์จอดรถรอบทั้งคันเพื่อให้ผู้ขับมั่นใจได้มากขึ้นในทุกสถานการณ์ นี่คือรถที่ไม่เพียงแข็งแรงแต่ยังเน้นปกป้องทุกชีวิตบนท้องถนน ท้ายที่สุด Toyota Fortuner 2026 ยังคงเป็น SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวคนทำงานนักเดินทางและผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยในรุ่นเดียวกัน ด้วยดีไซน์ที่แข็งแกร่ง แต่หรูหรา ภายในกว้างสบายระบบขับเคลื่อนที่มั่นใจ และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบถ้วนทำให้ Fortuner เป็นรถที่เชื่อใจได้ในทุกเส้นทาง และยังคงรักษาตำแหน่งหัวใจของผู้ใช้จำนวนมากทั่วทั้งเอเชีย